สวัสดีหมู่เมื่อวานนี้ขอยิมานี่เนาะหลายคนก็คือสีได้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการควบคุมโฆษณาในอีกบริษัเพราเขาจะลดความซับซ้อนในการควบคุมนะครักดเข้าไปเพิ่งเนาะมันจะบอกมาว่าเนี่ยผู้แบบว่าโฆษณาใน u t u b e นี่เนาะ,ะมันจะเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกยายนจะชมาฮอร์ในบรเษาจะได้ปับ๊บให้มีตัวเลือกสำหรับ โฆษณาที่แสดงก่อนหรือก่อนหลังมันยังตั้งแล้วลังหลายแหลแ่ลโฆษณาวิดีโอโฆษณาที่สามารถขำได้ขำมบดได้สินะต่อจากนี้ไปเมื่อทานเปิดใส่โฆษณาสําหรับวิดีโอในหูบแบบยาวใหม่พวกเขาจะแสดงโฆษณาก่อนวิดีโอเนาะโฆษณาหลังวิดีโอโฆษณาทีขำได้ขำมบดได้สินะเพื่อโบให้ผู้ชมของทานเบิ่งตามเพื่อ เพื่อให้ผู้ชมของฐานเบิงในได้าำความเหมาะสมเนาะการเปลี่ยนแปลงนี้จะเห็นให้เกิดแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่แนะนำให้การเปิดใส่หูแบบโฆษณาทั้งหมดซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับทุกคนจะพอมีการเปเลี่ยนแปลงทวเลอกโฆษณาขันกลางของฐานพวกเราจะเก็บหักษาการตั้งขาอย่าง้คือบกวหมายกันเนาะมันชยวยปรปัปปรุงประสบการณ์ ของผู้ชมแล้วก็เพิ่มรูปแบบโฆษณาหให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเนาะในเดสก์ท็อปอุปกรณ์มือถือเนอะาะตั้งแต่หกเวรษาเป็นต้นไปนี่นะเป็นเหตุนี่เนาะคือสิ่งที่เขาอยากบอกคือเขาจะมีการปรปับปรุงเปลี่ยนแปลงเลยนะรูปแบบการโฆษณาโฆษณาที่แบบ,บข่ามได้ข่ามบไ่มบได้สินะโฆษณา,ส,าสั้นๆเนาะปรับปรุงเพื่อใ,ให้ครีเอเตอร์รของเฮานี่แหละพยูทูบเบอร์ของเฮาเนี่ยมีไรายได้ ดีขึ้นพว่าผ่านมานะโฆษณาที่มีการถับซ่อนเนี่ยม,มันสามารถเบิงได้แต่ในแล็ปทอป็อปเนาะหรือว่าพีซีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนาะในมือถือมันบ่สามารถเบ่งได้แต่ว่าบัตนี้หันมันสิบเบ่งได้เบิรแล้วในเครื่องมือถือมีอย่างกราะยาแบบถับซ่อนคือว่าง่ายๆมันจะประปับปรุงโฆษณาให้มันหลากหลายขึ้นบ่ดีขึ้นกว่าเก่านะเพื่อให เครดมีรายรได้เนาะนั่นคือจุดมุ่งหมายนะหลายคนก็คือ,คอ,คอเห็ะนเลยเนาะขอความนี่นะนั่นก็คือข่าวดีเนาะก็ภาวาว่าหามันเป็นแต่คอยสังเกตบึงจํานวนเงินคอยก็เพิ่มขึ้นเลยได้ป <c oughs> <c oughs> กตินะ่ะสิบเหรียญสิบเหรียญย้ำแต่ทั้งเบดทั้งมวลคลิป,ปน,นะเนี่ยเริ่มก็เออเริ่มดีขึ้นไนดะ้คอยบึงมันมีมีการเน่งติงขึ้นนะแต่ว่ากับพะนธหอดเราเดือนเดือนสิบเอ็ดพุ่นมันว่าเนาะ จะมีรายการเปลี่แปลงครับมันกัดซีเลิมนะที่บอกคอยหวานเนาะโอเคเจอกันใหม่คินหน้าสวัสบาย